ส่งงานครับ Civic FD เครื่อง สองพัน นะครับ ล้อ สิบเจ็ด คีบท่อผมหลุดนะ สายอยู่นี่นะ คันนี้จูนน้ำมันโซฮอลเก้าห้านะครับ อ่ะ ก็ เพื่อนแนะนำให้มาจัดนะครับ โปร ห้าพัน นะฮะ มีตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส reset อี ซี ยู learning รอบเดินเบาใหม่นะครับ แล้วก็จูนกล่องหลักนะครับ จูนใช้งานน้ำมันโซฮอลเก้าห้า นะ ก็คันนี้ ไม่โอ้ไม่สามแสนแล้วนะครับ สามแสนหนึ่ง ไม่ใช่เรื่องยากนะฮะ โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ Y Band ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ แต่ขี้ท่อผมกระเด็นนะฮะ ก็จูนเสร็จแล้วพอดีเหมือนกันนะฮะ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะฮะ ไม่ได้จูนห้านาทีสิบนาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ มา มาดู speed test กัน เปิดแอร์เกียร์ D นะครับไป โอ้ย พลังเคยี่ โอ้โห โอ้โห คนละเรื่องกับ อาร์ สิบแปด เลย ดูมันดึงดิ โอ้ย ไม่มีห้อย นะฮะ โอเคก็คันนี้มีปลายท่อใบหนึ่งนะครับ ก็พีจูนะครับ จูนคันละสามพันห้านะครับ หรือ จะจัดโปร ห้าพัน อย่างคันนี้ก็ได้นะครับ มีในส่วนสำคัญตรงนั้นนะครับที่ทำนะฮะ แล้วก็พีจูนหน้าอู่อยู่เสรีไทยเจ็ดสามนะครับ อยู่หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะครับ อีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ ที่คลองเจ็ดให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะฮะ service maintenance ทั่วไปที่คลองเจ็ดผมไม่ได้รับนะครับ แล้วก็ มีจูนนอกสถานที่นะครับ บวกค่าเดินทางนะฮะ ไกลจัดๆก็ มัดรวมกันสามคันเลยนะครับ ไปแน่นอนนะ แล้วก็ ติดตามได้ทั้งสามช่องทางนะครับ Facebook YouTube Google Map นะครับ พิมพ์ P จูรีแบบ Honda เจอทั้งสามช่องทางเลยครับ ทั้งสามช่องทางผมแนบเบอร์ไว้ให้แล้ว สามารถ add ไลน์ได้เลยนะฮะ ก็ส่งงานครับสำหรับ FD เครื่อง สองจุดศูนย์ นะฮะ โปร ห้าพัน น้ำมันโซฮอลเก้าห้า นะครับ ล้อ สิบเจ็ด ท่อใบหนึ่ง นะครับ ขอบคุณครับ